เด็กๆ ขอต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ห้องเรียนครูนีนะคะ สัปดาห์นี้เราเรียนรู้เรื่องหน้าที่มีระดม เด็กๆรู้ไหมคะ หน้าที่คืออะไร วันนี้ครูนีมีนิทานจะเล่าให้ฟัง นิทานเรื่องอะไรรู้ไหมคะ นี่ไง มีตัวมดด้วย มีตั๊กแตนด้วย เขาเรียกว่านิทานเรื่องมดกับตั๊กแตน อยากฟังหรือยังคะ ถ้าอยากฟังกันแล้ว ไปดูกันเลยค่ะ นิทานเรื่องมดกับตั๊กแตน นิทานเรื่องนี้นะคะ สอนให้เด็กๆรู้จักการแบ่งเวลา การเล่น การทำการบ้าน เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าตั๊กแตนจะมีบทเรียนกับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีฝูงมดอาศัยอยู่ทุ่งหญ้าอันกว้างใหญ่ ซึ่งเป็นครอบครัวขนาดเล็ก อาศัยอยู่รวมกันในโพรง ในขณะเดียวกัน อยู่ข้างๆโพรงมด ก็จะมีขอนไม้ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของเจ้าตั๊กแตน เจ้ารำคาญ เจ้าตั๊กแตนตัวเนี้ยชอบนั่งร้องเพลงดีดกีตาร์ไปเรื่อยไป ส่วนเจ้ามดก็เดินหาแต่อาหารเก็บแต่อาหาร เก็บทุกวี่ทุกวันเก็บเดินไปเดินมา เจ้าตั๊กแตนยังสงสัย เอ๊ะ เจ้ามดนี่ ทำไมเดินเก็บแต่อาหาร ตลอดวันเลย ไม่มีจากพักผ่อน ไม่เหนื่อยบ้างหรือไง ดูอย่างข้าสิ ร้องเพลงทุกวัน ไม่เห็นเหนื่อยบ้างเลย ทันใดนั้นเจ้าตั๊กแตน จึงชวนเจ้ามด นี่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  เจ้ามด มาคุยกับข้าหน่อยสิ ข้าอยากจะคุยกับเจ้าจังเลย ว่าเจ้าจะเก็บอาหารไปทำไม ตั้งมากตั้งมาย ในเมื่อเรามีเวลาที่สนุกสนานอีกตั้งเยอะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเจ้ามดจะมาคุยกับเจ้าตั๊กแตนไหม ไปดูกันค่ะ เมื่อเจ้ามดได้ยินเสียงเจ้าตั๊กแตนเรียก เจ้ามดจึงพูดขึ้นว่า นี่เจ้าตั๊กแตน พวกข้าน่ะไม่มีเวลามาคุยกับเจ้าหรอก เพราะข้าต้องเก็บอาหาร เพราะใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว ข้าจะได้มีอาหารเอาไว้กิน เจ้าตั๊กแตนจึงพูดขึ้นว่า โห ฤดูหนาวเหรอ อีกเวลาอีกตั้งนานกว่าจะถึงฤดูหนาว นี่ก็แค่ฤดูร้อนเอง เจ้ามาร้องเพลงเล่นกับข้าเถอะ มีเวลาเล่นอีกตั้งเยอะตั้งแยะ เจ้ามดตอบขึ้นว่า ไม่ล่ะ ข้าจะรีบเก็บอาหาร หน้าหนาวใกล้จะมาถึงแล้ว ข้าจะได้มีอาหารเอาไว้กิน เจ้ามดก็เริ่มเก็บอาหาร เดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมตามกันไปเรื่อยๆ ส่วนเจ้าตั๊กแตนก็ไม่สนใจนั่งร้องเพลงอย่างมีความสุข ไปดูกันนะคะ ว่าเจ้าตั๊กแตนจะไปเก็บอาหารอาหารไหม ไปดูกันค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปไม่นานนัก ลมหนาวก็เริ่มมาเยือน นี่ใกล้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วเหรอ เจ้ามดก็มีอาหารอยู่เต็มรัง ส่วนเจ้าตั๊กแตน ก็หาอาหารที่ไหนก็ไม่ได้ เพราะต้นไม้ ใบไม้ ก็โดนหิมะทับถมไปหมด ทำให้เจ้าตั๊กแตนหิวโซ เดินเข้ามาหาเจ้ามดน้อย ก๊อกก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อกก๊อก เจ้ามดน้อย มีอาหารให้ข้ากินบ้างไหม ข้าน่ะไม่ได้ตุนอาหารเอาไว้เลย ข้าไม่มีอาหารไว้กินเลย เจ้ามดจึงพูดขึ้นว่า นี่เป็นเพราะเจ้าแหละ ไม่รู้จะเก็บอาหารในช่วงหน้าร้อน มัวแต่นั่งร้องเพลง เห็นไหม เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาว เจ้าเลยไม่มีอาหารไว้กินเลย เจ้าจะไปไหนก็ไปเถอะ นี่แหละเจ้าไม่รู้จักแบ่งหน้าที่ที่รับผิดชอบตัวเอง ไปดูนะคะ เจ้ามดน้อยจะให้อาหารเจ้าตั๊กแตนไหม ไปดูกันค่ะ เมื่อหัวหน้ามดมาถึง หัวหน้ามดก็พูดขึ้นว่า อะไรกันเจ้าตั๊กแตน เจ้าจะมาขอปันอาหารได้อย่างไรกัน ในเมื่อหน้าร้อน เจ้าไม่รู้จักเก็บหาอาหาร มัวแต่นั่งเล่นดนตรีอย่างสนุกสนาน เห็นไหม ถึงเวลาเนี้ย เจ้าจะมาขอปันอาหาร ข้าไม่ให้เจ้าหรอก ทันใดนั้น เจ้าหัวหน้ามดก็ปิดประตูดังปั้ง ใส่เจ้าตั๊กแตน เจ้าตั๊กแตนก็เลยเดินก้มหน้าก้มตา หิวอาหาร ท่ามกลางหิมะ ไปดูกันนะคะ ว่าเจ้าตั๊กแตน จะได้กินอาหารไหม ไปดูกันค่ะ เจ้าตั๊กแตนเดินปวดท้อง และต้องทนกับอากาศที่หนาวเหน็บ อาหารก็ไม่มีกิน เจ้าตั๊กแตนเริ่มหมดแรงลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พายุก็ถาโถมเข้ามา เห็นไหมคะเด็กๆ คนเราต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง เวลาไหนควรทำงาน เวลาไหนควรเล่น เมื่อเล่นเสร็จแล้วของเล่นก็ต้องเก็บใช่ไหมคะ อย่าเอาตั๊กแตนเป็นเยี่ยงอย่าง เพราะตั๊กแตน ไม่ทำตามหน้าที่ของตัวเอง เห็นไหมคะ รอแต่มาพึ่งคนอื่น สำหรับวันนี้ครูนีขอจบการเล่านิทานเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในเรื่องหน้า บ๊ายบาย